อ่าก็สวัสดีท่านผู้ฟังที่ฮักตั้งหลายวันนี้เข้าก็อีมาอุบมาลมกันแถมเนาะ ก็ อีถามพี่น้องท่านผู้ฟังว่าเคยได้ยินคำว่าผีหลอกก็ว่าเคยโดนผีหลอกก็ สวัสดีจันหอม
สวัสดีเจ้าพี่อ้ำป้า
เนาะ
คำถามนี่นี่
เป็นจะฮือเคยอ่ะ
เคยได้ยินน่ะพี่อ้ำ
เคยโดนผีหลอก
<laughs> เคยได้ยินเสียง
โอ้ แต่
อืมเคยได้ยินเสียงผีนี่มันมานี่มันเฮ็ดให้เฮาโกเนาะ เคยได้ยินคนเหล่านี้ซ้ำเตอนี่มันมาเป็นเงาดำๆก็ว่าได้ยินเป็นเสียงผ่องอีกาเคยได้ยินอยู่
อู้ นี่
เออคกๆแคกๆอีแน่
อ๋อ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 
อืม
อ่ะพี่อ้ำจะถามว่าถ้าจะนั่นนี่ผีหมุนนั่นนี่ มันมาหลอกเฮาเพื่อมาซังอ่ะมันใครได้ซัง ในธรรมกัมปีมัทธิวบทที่สี่นี่บอกว่าผีมารซาตานนี่มันว่าถ้าสู้ก้มโหบูชาเฮานมัสการเฮาเฮาจะเอาสิ่งของต่างหลายหื้อสู้ ในที่นั้นเนาะว่าไว้ว่าหื้อพระเจ้าเยซูเนาะ
อืม
แต่แล้วผีมันก็ไข่หลอกเฮาเพื่อที่จะหื้อเฮานี่มากราบมานบบูชามันแล้วก็
อืม
เป็นหมู่เดียวเป็นพวกเดียวกับมันนี่แล้วก็มันนี่ใครเป็นเจ้าของชีวิตของเฮา
เออ
โหของเฮานี่เป็นตีสูงมีน้ำหูมีเกียรติมีศักดิ์มีศรีที่นั่นเนาะ
อืม อืม
ไผที่เฮาเคารพนับถือนี่เฮาก็จะก้มหัวไหว้เขาแล้วก็ก้มหัวกราบเขาเนาะ
แม่นโน
เหมือนกับคนที่เฮาเคารพนับถือที่เฮาฮู้นี่ก็คือว่าพ่อแม่เฮาน่ะเนาะ
แม่นโน
เออแล้วก็คนที่มีบุญมีคุณคนใหญ่คนสูงเนาะเฮาก็เคารพนับถือเฮาก็ก้มหัวหื้อเปิ้นเนาะ
แม่น เจ้า
จากพระธรรมคัมภีร์ที่พี่อ้ำอ่านไปนี่นะผีมารซาตานนี่มันใคร่หื้อเฮาก้มหัวนบกราบมัน
อืม
เนาะเวลาจุดธูปบูชามันเฮาก็ต้องยกหื้อมันอยู่เหนือหัวเฮาเพื่อที่ว่ามันจะได้เป็นเจ้าชีวิตของเฮา
เจ้า
เมื่อเฮาเฮ็ดจะนั้นเมื่อเฮายะจะนั้น ก็เหมือนกับว่าเฮายอมเอาหัวของเฮานี่มอบอยู่ใต้อำนาจใต้ตีนของมันจันหอมเอ้ย
โอ้แม่นโนแม่นโนปีอ้ำอูนี่ก็เข้าใจได้อยู่เนาะ
อืม
ถ้าว่าจันหอมยกตัวอย่างพอนี่นี่หือหันภาพนี่ถ้ายกตัวอย่างว่าเฮานี่เป็นทหารจันผู้น้อย
อืม
แล้วเฮาก็มีนายหัวหน้าใหญ่เหลือเฮาอยู่เหนือเฮาเนาะ ถ้านายเหนือหัวของเฮาสั่งหื้อเฮาเฮ็ดสัง ทำสัง และเฮาก็ต้องเยียะตามคำสั่งของนายเหนือหัวของเฮาเนาะ
อืม
นั่นก็แปลว่านายเหนือหัวของเฮานี่ก็เป็น
ผู้ที่อยู่สูงอยู่เหนือเฮาเนาะ
แม่นโนแม่นโน
เป็นหัวหน้าเฮาเนาะ
แม่น
เปิ้นสั่งสั่งเฮาเฮาก็ต้องไปเนาะ
แม่นแม่นแม่นเจ้าปีอ้ำ
อืม
อันที่ผีมันใคร่ได้ที่สุดจากเฮานี่นะ
อืม
ก็คือไข่กุ้มชีวิตของมนุษย์คนบนโลกใบนี้จูผู้จูคนนะ
อืม
และมันก็ต้องการให้เฮานี่ไปอยู่แอบมันอยู่จอมมัน หลังจากที่เฮาตายไปแล้วตีหมู่ผีมารซาตานเข้ามาทำลายชีวิตของเฮาและมันอยากให้เฮาเข้าไปอยู่ใต้อำนาจของมันนี่ก็เพราะว่ามันฮู้ว่ามนุษย์จูผู้จูคนนี่เป็นลูกที่ฮักของพระเจ้าเมืองฟ้านะพี่อ้ำ
มันเคยได้เฮาไปอยู่กับมันหลังจากที่เฮาตายไปแล้วนะ
แม่น
อืมแล้วก็ยามที่เฮาอยู่บนโลกนี่มันก็ยังใคร อ่ามีอำนาจเหนือเฮาเนาะ
แม่น
อืมอืม
เพราะว่ามันฮู้ว่า กุนเฮานี่เป็นลูกที่ฮักของพระเจ้ามันก็เลยใคร่ได้ให้เฮานี่ไปอยู่กับมันแน่พี่อ้ำ
อืมอืมอืมใจแล้วใจแล้วฉะนั้นนี่มันก็ฮู้ว่าอันเดียวที่จะ เฮ็ดให้พระเจ้าเจ็บใจนี่ก็ต้องเอาลูกของพระเจ้าออกจากพระเจ้าที่เป็นปอเนาะ
แม่นโอ้
เหมือนกับผากลูกผากปอเนาะ
แม่นแม่นแม่นเจ้า
เนาะผีมันก็แยกเฮาเอาเฮาออกจากพระเจ้าเมืองฟ้าเนาะ
เจ้า
มันก็ใคร่ให้พระเจ้าเสียอกเสียใจหัวใจแตก
แม่น
เนาะเอาหัวใจของคนเฮานี่ออกจากพระเจ้าบ่ใคร่หือฮักบ่ใคร่หือหันไปหาพระเจ้าแล้วก็หือมาบูชามันแทนพระเจ้าเมืองฟ้าเนาะ
เจ้า แม่นโน
โอ้ ดีแต่ผีนี่ ไผว่าผีดีเนาะ
แม่นโน
โอ้อำเดี๋ยวนี้นี่เฮามาต้องมาดูว่าเวลาคนเฮานี่ถูกผีขอบผีง่ำนี่ผีอำอยู่นี่อีเป็นจะฮื้อชีวิตของเขานี่จะเป็นจะฮื้อถ้าเขาอยู่ใต้อำนาจของผีเนาะ
เจ้า
มาต้องแอบกันเนาะ อันที่หนึ่งนี่เฮาอีเจ็บอีไข้อีเป็นพยาธิตีบ่ฮู้ว่าลุกออกที่ไหนมานี่อันนี้นี่อันที่หนึ่งเนาะบางคนนี่ไปหาหมอไปโรงหมอหมอก็บอกว่าเป็นโรคสังบ่ฮู้ เนาะ
อืม
อันที่สอง ถ้าไผที่อยู่ใต้อำนาจของผีนี่อีป่วยเป็นโรคจิตใจนี่มันค่อยดีว่าบางคนนี่มองต้องเศร้าเนาะสุดท้ายใครฆ่าตัวตายว่ะ
อืม อืม
แล้วก็อ่าเก็บอารมณ์ของตัวเก่าก็บ่อยู่เดี๋ยวก็โมโหเดี๋ยวก็โกรธเดี๋ยวก็ใจหินเดี๋ยวก็ดีใจเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็บ่ดีว่ะ
อืม
แล้วก็บางเทื่อก็ขี้โก้ขี้ย้านขี้โก้ไปกูสิ่งกูอย่างว่ะอันนี้ก็โก้นี่ก็โก้ตายอันนี้ก็โก้ไปยะไปยะมันนั่นน่ะ
อืม อืม
เดี๋ยวคนอื่นจะมาเฮ็ดหืมคนอื่นจะมาฆ่าว่ะ
อืม
โก้ไปหมดป่วยทางจิตใจ
เจ้า
แล้วก็อันที่สามนี่ บ่ค่อยดีกับคนอื่นก็รวมไปถึงผัวเมียก็บางเทื่อก็ผิดหัวตีกันก็มีกับคนอื่นคนนั้นคนนี้มาถูกกันก็มีว่าหือกันเนาะผิดหัวกันกับพ่อกับแม่กับลูกกับไผก็ว่าหือหมดอ่ะ
เออ เออ อ้อมันตึงฮักไผอีกอะเนาะ
อืมแม่นแม่นแม่น
ความฮักมันมีกันเนาะ
ใจใจใจโอ้
แม่นโดพี่อ้ำเอ้ย
อืม
มันมีแถมนะ
มีอ่ะมีสังแท้มา
เออ เปิ้นฮ้องว่าอาการของการเสพติดอีวะ
เป็นจะเหือ
เออซ้ำเตอก็ติดเหล้าอีกอะติดยาติดการพนัน
อืม
ถึงแม้ว่าเฮานี่ฮู้แล้วว่าสิ่งที่เฮาติดอยู่นี่มันจะปาชีวิตของเฮาไปในทางจิบหายนะกินเหล้าก็ต้องตับแข็งตายแม่น่ะ
อืม
เล่นยาก็ต้องเป็นประสาทแต่
ใจอ่ะ เป็นบาไปให้เนาะอืมใจ
แม่น ติดการพนันก็ต้องหมดเนื้อหมดโตมจ้ะ
ใจอ่ะ
โนแต่ว่ามีอะสังบางอย่างที่เฮ็ดให้เฮานี่เอาชนะมาได้วะพี่อ้ำ
อืมหัวมันนี่ก็ขยะยุ่ยเนาะเป็นจะนั่นเนาะอืมอืมเลิกได้
แม่น แม่นโนแม่นโน แม่นโนแม่นโน
อืมอืม
อาการที่ห้าเนาะเสาะหาความสุขที่แท้จริงนี่อืมได้บ่ปะบ่มีความสุขที่แท้จริง
อืม อืม เป็นจะเฮ้อ
ก็ยกตัวอย่างว่าบ่ว่าเฮาจะมีเงินหลายเต้าฮื้อเฮาก็คิดว่าชีวิตของเฮานี่ ป้อละดีละครบถ้วนจูสิ่งจูอย่างละอีนะแต่ภายในใจลึกๆของเฮานั้นก็ยังรู้สึกว่า เอ๊ะมันเต็ม
ใครได้สั่งบ่ฮู้เนาะ
แม่นอยู่มีเงินสิบล้านยี่สิบล้านแต่ภายในใจก็รู้สึกว่า โอ้มันยังขาดสังสักอย่างหนึ่งอีเน่
อืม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 เนาะอย่างเฮานี่เฮามีตังนี่เฮาก็คิดว่าแค่ได้ตังแล้วอีมีความสุขถ้าเฮามีตังมีเงินมีทองเนาะมีคำเนาะแต่ว่าคนที่เปิ้นมีแล้วก็บ่ใจว่าเปิ้นจะมีความสุขเนาะ
แม่นโน เจ้าเจ้า
อืมอืม อันที่หกนี่เอาตัวเก่ามีอยู่ว่าถึงขั้นนี่ผีเข้าผีสิงก็ได้ว่าโอ้จอยตัวเก่าก็บ่ได้สุดท้ายก็ยอมให้ผีเข้าผีสิง
อืม อืม เจ้า
เนาะควบคุมได้
เจ้า
เนาะ ยังมีตัวอย่างในปืมปับพระธรรมก็มีอยู่นะคนที่ควบคุมตัวเก่าบ่ได้ละผีเข้าผีสิงนี่ ก็ในธรรมมะระโกนี่บอกว่าเมื่อมีผีเข้ากุญจายคนนั้นนี่เขาก็อีกลลงแล้วก็จัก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 
โอ้
แล้วก็น้ำลายนี่เต็มปากแล้วก็คบเขี้ยวคบลิ้นว่าตัวก็แข็ง
อืม
ไว้ว่าโอ้อันนี้แหละ
อ๋อควบคุมตัวเก่าได้เนาะ
ใจใจใจเนาะ
อืม
กุมตัวเก่ามันอยู่อ่ะ มีหลายอยู่เนาะแต่ว่าเฮาเอามาหกอันได้เนาะ
เจ้า
อ่าแต่ว่าพี่น้องก็ลองดูลองตองเบิ่งว่าเฮานี่เป็นอันไหนก็ว่าเป็นหมดเลยเนาะ
เจ้า <laughs>
ถ้าเฮาฮู้ว่าเฮานี่ถูกผีหลอกผีตั๋วผีจุมันมันก็ว่ามีหมดนี่นะ
เจ้า
แล้วเดี๋ยวนี้เฮาจะยาจะฮื้อ
อืม
มันก็มีตั้งออกตั้งหือเฮาเฮ็ดอยู่เนาะ
เจ้า
ถ้าผีอยู่เหนือเฮานี่นะเฮาสู้มันได้นี่นะวิธีที่หนึ่งเฮาก็ยอมบูชามันเหีย
อืม
เนาะก็เฮ็ดพิธีตามที่มันเคยหือเฮาเฮ็ดเฮเนาะ
เจ้า
อ่าซันคนก็ ตั้งจิตแผ่เมตตาหือมันไปอยู่ตีสอบตีสอบเนาะ
อืม
เขาก็แก้ปัญหาจะนี้เนาะแต่ว่าเมื่อเฮายอมบูชาเฮายอมนับถือผีหมู่นี้แล้วนะท่านผู้ฟังจันหอมเอ้ย
เจ้า เจ้า
มันก็ไปจากเฮาแค่กำเดียวได้
อืม
บ่หึงมันก็ปอกมาแถม
อืม
ย้อนว่ามันฮู้ว่าถ้ามันปอกมาหาเฮานี่เฮาก็จะบูชามันแถม
เออ
เนาะ เฮาก็เอาชีวิตของเฮายอมให้มันแถมมันก็วนเวียนมันก็อยู่กับเฮาอยู่นี่เนาะ
อืม
เฮาก็บ่หลุดบ่พ้นจากผีนี่ได้แหละ
เจ้า
ผีนี่นะบ่ใจว่ามันย้านคนใจบุญใจกุศลน้ำใจนะ
อ้าว
แต่แต่แล้วนี่มันนี่มักคนที่ใจอ่อนคนที่โกมันเนาะย้อนว่ามันนี่ได้รับพลังงานจากคนเหล่านั้น
อืมอืมอืม
เนาะ ก็อียกตัวอย่างหื้อเนาะว่าถ้าในหมู่บ้านเฮานี่มีคนที่ เป็นนักเลงเนาะเป็นแป้งโต๊ะเก่าเป็นคนที่ใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านเนาะแล้วก็มาลีดเอาเงินเอาคำเอามาเก็บสตังค์กับคนที่อ่อนแอกว่าเนาะ
เออ เออ
ถ้าเมาหือนี่มีคนเบิ่งแยงมีคนปกป้องเน้อมีปัญหาก็มาถามบอกเน้อ
อืม
อืมสุดท้ายก็ คนที่อ่อนแอบ่มีแฮงก็ยอมจ่ายสตังค์ให้มันเนาะ
อืม
เอาเงินหือมันไปวันสองวันกาติดสองติดกามันก็ปอกมาแฮมเอามาแถมอันนี้เป็นกาโฮกาเบิ่งแยง
แม่น เออ
มันก็เป็นจะนี่ล่ะมันใจต่างออกเนาะการที่ยอมมันนี่นะ
เออ อ๋ออ๋ออ๋อแม่นโนแม่นโนพี่อ้ำวิธีแรกนี่เฮายอมบูชามันต่อไปเนาะ
อืม
อันนี้นี่วิธีที่สองนี่บ่ยอมแล้วก็หาวิธีที่จะต่อสู้กับมัน
อืมเป็นจะฮือ
โอ้ต้องบอกไว้ก่อนว่านี่คือทางออกที่แท้จริงนะพี่อ้ำแล้วก็สามารถช่วยเฮาได้แท้ๆนะ
เนาะ อืมอืมอืม
แต่ก็แน่นอนเนาะว่าการที่อีต่อสู้กับหมู่ผีหมู่วิญญาณโซหมู่นั้นมันก็บ่ใช่เรื่องง่ายเนาะเฮาเคยพอทีวีก็ ที่ว่าถ้าคนมีผีเข้านี่เขาอีเอาหมอผีนี่มาแก้มาคัดออกนี่
เคยอยู่เคยอยู่หันอยู่
เออ แต่หมอผีนั่นก็ต่อสู้กับหมู่ผีนั้นได้นะ
อืม
หมอผีนั่นก็ต้องมาตายเฮแน่
<laughs> เนาะ
โอ้เพราะว่ามนุษย์ก็ว่ากุนเฮาที่มีบาปมีกรรมนี่บ่สามารถที่อีต่อสู้กับหมู่ผีนี่ได้โดยว่าศาสนาก็ว่ากำลังของโตเก่านี่ก็ต่อสู้บ่ได้ช่วยมันได้นะ
อืมแต่แล้วนี่ย้อนว่าผีนี่ใหญ่เหลือก้นนี่
แม่นโนแม่นโน
มันก็สู้มันได้แหละเอาคนไหนมาปราบมาสู้มันก็บ่ได้มันใหญ่เหลือคนเนาะ
เจ้าแม่นแล้วแม่นแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อ สองพัน ปลายปีก่อน ในสมัยของพระเจ้าเยซูนี่พระเจ้าเยซูนี่เปิ้นมาโจยกุนที่ตกเป็นทาสของผีนะพี่อ้ำ
อืมคนที่ผีเข้าน่ะนะ
แม่นโนคนที่ถูกผีเข้านั้นหลายเตอตีคนหมู่นั้นที่ถูกผีเข้านั้นมาหันพระเจ้าเยซูนะ
อืม อืม
มันก็หล่นมานบมาไหว้ที่ปืนตีนของพระเจ้าเยซูแล้วพระเจ้าเยซูก็ซับผีออกโดยกำอูของพระเจ้าเยซูเน่
โอ้ใหญ่เหลือผีเนาะย้อนว่าพระเจ้าเยซูเป็นพระเจ้าใจเป็นคนธรรมดาอย่างเฮาเนาะ
แม่น
ใจเราเนาะเฮาก็หันว่าพระเจ้าเยซูนี่เป็นพระเจ้าที่ใหญ่เหลือผีเนาะ
เจ้า
ไผที่เลี้ยงผีแล้วก็ย้านผีแล้วก็ อ่าโกผี และผีหลอกอยู่ หือมาหาพระเจ้าเยซูเนาะย้อนว่ามีแต่พระเจ้าเยซูเท่านั้น ที่สามารถที่จะซับผีออกไล่ผีออกแล้วก็ช่วยเฮาหือป่นต่างผีช่วยเฮาบ่หือเฮาเป็นขี้ข้ารับใจผีเนาะ
อืม
พี่น้องตั้งหลายพระธรรมคัมภีร์ว่าไว้ว่าถ้าเฮา อยู่ในพระเจ้าเยซู ผีก็เฮ็ดสังเฮาบ่ได้ย้อนว่าพระเจ้าปกปักรักษาเฮาเน้อ
เจ้า
ไผติ๋มเดี๋ยวนี้ถูกผีหลอกผีอำผีง่ำแล้วก็ยะหือเจ็บหือไข้หือป่วยก็หือมาหาพระเจ้าเยซูเนาะไผติบูชาผีแล้วก็บ่ฮู้ว่าจะเอาไปทิ่มไปนั่นจะหื้อก็ขอหือมาหาพระเจ้าเยซู
เจ้า เจ้า
เนาะแล้วพระเจ้าเยซูอยู่ที่ไหน ก็พี่น้องก็เอาปากห้องหาก็ได้ก็ว่าโทรหาเฮาก็ได้ใครฮู้เติมเฮาก็อีได้อุบลมกันแถมได้เนาะวันนี้ก็ขอจบตรงนี้ก่อนไผที่ใครโทรมาก็โทรมาได้ที่เบอร์ของเฮาเนาะจันหอม
ศูนย์แปดแปด สี่สองหนึ่ง สามแปดหนึ่งสาม ศูนย์แปดแปด สี่สองหนึ่ง สามแปดหนึ่งสามเจ้าพี่น้องพี่น้องก็ใครอู่ใครล่มกันก็ซ้ำเตอก็พิมพ์มาในไลน์ก็ได้ก็เอาเบอร์นี่เสาะไปในไลน์ก็ปะกันอยู่ในเฟซก็ได้นะเจ้าก็พระเจ้าอวยพรเจ้าพี่น้องจุผู้จุคน
พระเจ้าอวยพร